ผมได้เช่าพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณมาได้คู่หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นพระพิมพ์กลางนะครับ ซึ่งได้มาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณเนี่ย สร้างหลังจากพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกได้หมดจากวัดแล้วนะครับ ซึ่งพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกเนี่ยสร้างประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ส่วนรุ่นฟ้าคำรณเนี่ยสร้างพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับ ซึ่งพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณเนี่ยสามารถแยกย่อยได้สี่พิมพ์นะครับ พระพิมพ์กลางเนี่ยเป็นพระอีกพิมพ์หนึ่งในสี่พิมพ์หลักของชุดพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณนะครับ ที่ค่อนข้างจะพบเจอได้ยากมากๆเลยนะครับ พระคู่นี้ถือว่าได้มาในสภาพสวยเดิมนะครับ โค้ดที่ใช้ตอกใต้ฐานเพื่อแยกรุ่นเนี่ยส่วนใหญ่นะจะเป็นโค้ดวัดนะครับ นานๆทีจะเจอโค้ดมาตรฐานสักทีนะครับ แต่คู่นี้เป็นโค้ดวัดทั้งคู่เลยนะครับ แต่พระนี่ค่อนข้างจะสวยมากนะครับ สามารถนำเป็นครูไปต่อยอดเช่าพระองค์ต่อไปได้นะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระกันเลยนะครับ
พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณพิมพ์กลางคู่นี้นะครับ เป็นพระที่ผมเพิ่งเช่ามาได้นะครับ เป็นพระที่ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายทั้งคู่เลยนะครับเห็นไหมครับ พระเนี่ยได้ผิวมาเนี่ยถือว่าสภาพสวยเดิมๆนะครับ เห็นไหมครับ พิจารณาง่ายจริงนะครับ เรามาดูองค์แรกก่อนนะครับ พระองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆจริงนะครับ เป็นพระที่แทบไม่ผ่านการใช้เลยนะครับ เห็นไหมครับ โอเคนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณพิมพ์กลางองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระนี้ค่อนข้างจะพิจารณาง่ายมากๆเลย มีความคมชัดนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยถือว่าดูง่ายจริงนะครับ อาจารย์เชื้อได้ทำการตอกโค้ดอุลงนะครับ ที่สังกติเส้นใหญ่เพื่อแยกรุ่นนะครับ โอเคนะครับ แล้วก็ต่อโค้ดเงินสามสี่ไว้ที่ฐานพระนะครับ ลักษณะโค้ดแบบนี้เขาเรียกโค้ดวัดนะครับ เห็นไหมครับ เป็นลักษณะโค้ดวัดจะเป็นเหลี่ยมๆนะครับ เห็นไหมครับ โดยเฉพาะขอบข้างเห็นไหมครับ เพื่อนๆก็เห็นรอยแต่งไม้เสน่ห์ถือว่าแต่งมาได้เรียบร้อยสวยงามนะครับ ริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่าถอดติดคมชัดมากๆเลยนะครับ วันหน้าโลหะผิวพระนี่จะเป็นลักษณะเป็นคลื่นๆแบบนี้ครับ โลหะเก่า เนื่องจากโลหะเนี่ยได้นำฉนวนของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ และก็โลหะเก่าที่เหลือจากการสร้างพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกมา มาสร้างพระรุ่นนี้นะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับรอยแต่งไม้เสนียดนะครับ โอเคนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่พิจารณาง่ายมากเลยสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณพิมพ์กลางองค์นี้นะครับ มาดูอีกองค์นะครับ พระองค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ผ่านการใช้มาบ้างนะครับ แต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลย มีความคมชัดจริงๆนะครับ เป็นพระที่หล่อได้สวยมากอีกองค์หนึ่งนะครับ โอเคนะครับ เรามาดูพระองค์นี้กัน พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณพิมพ์กลางองค์นี้ถือถือว่าได้ผิวมาในสภาพผ่านการใช้มานะครับ แต่พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลย โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ย ถือว่าสวยจริงๆ แล้วก็เป็นธรรมชาติมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะขอบข้างเห็นไหมครับ แต่งรอยแต่งไม้เสน่ห์ถือว่าแต่งมาได้แบบเรียบร้อยสวยงามนะครับ ลักษณะช่างของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณผมเข้าใจว่าเป็นช่างชุดเดียวกับที่สร้างพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ เพราะว่าพิมพ์พระเนี่ยการหล่อใกล้เคียงกันมากๆเลยนะครับเห็นไหมครับ เป็นพระอีกพิมพ์นึงครับที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่พิจารณาง่ายจริงๆนะครับ โอเคนะครับ โดยเฉพาะฐานพระนะครับ พระองค์นี้โค้ดใช้โค้ดวัดเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับ โค้ดวัดเหมือนกัน โอเคนะครับ พระคู่นี้นะครับถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณพิมพ์กลางนะครับ
พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณนะครับ เป็นพระอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ที่น่าสะสมและน่าบูชามากๆเลยนะครับ เพราะว่าพิมพ์พระมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่พิจารณาง่ายจริงๆนะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินรุ่นฟ้าคำรณนะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน คิว อาร์ Code ไลน์นะครับ ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ